สวัสดีครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีข่าวไม่สู้ดีเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลลาวนะครับ โดยสหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติลาวได้ออกมาแถลงข่าวว่าฟีฟ่าได้ลงโทษนักฟุตบอลลาว สี่สิบห้า คน ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลไปตลอดชีวิต เพราะถูกตรวจสอบว่ามีส่วนพัวพันกับการฉ้อโกงผลการแข่งขัน หรือว่าล้มบอล ซึ่งนักฟุตบอลจำนวนดังกล่าวก็เป็นการสะสมมาหลายปี และหลังจากข่าวนี้ก็มีชาวลาวจำนวนมากได้มาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้มากมาย ลองไปฟังกันดูครับ มุมมองแต่ละคนจะว่ากันยังไงบ้าง โดยที่ความคิดเห็นแรกได้มากล่าวเอาไว้ว่า พูดจริงๆนะ ถ้ามีแค่เขา เขาคงจะไม่กล้าทำ ถ้าไม่มีคนบอกคนสั่งให้ทำ แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ ถ้าไม่ฉ้อโกงแชมป์แน่นอน อันนี้คงเป็นประชดครับ แล้วก็ต่อมาครับ ข้ออ้างที่ผู้บริหารไม่มีความสามารถในการบริหาร ทำไม่ได้ก็โยนให้นักกีฬา คนที่ดีที่อยากพัฒนาเขาจะแก้ไข ส่วนคนที่ทำไม่ได้ก็มักจะแก้ตัวมักโยนให้คนอื่น ความคิดเห็นต่อมาครับ ปกติวงการฟุตบอลลาวเราก็ถือว่าอ่อนแออยู่แล้ว ยังเสือกมาล้มบอลอีก เวรกรรมแท้ๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ ขอให้เป็นบทเรียนในอนาคต คนที่ทำอาชีพนี้ก็ขอให้เลือกเอาคนที่เป็นมืออาชีพ มีจรรยาบรรณ ไม่เฉพาะแต่นักกีฬาผู้บริหารโค้ชและทีมงาน ควรได้เรียนรู้เรื่องนี้ ความเห็นต่อมาครับ บริหารแบบตายๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ นักกีฬามีการฉ้อโกงล้มบอล ตั้ง สี่สิบห้า คนแสดงให้เห็นว่า สหพันธ์ฟุตบอลไม่มีประสิทธิภาพในการคุ้มครองนักกีฬา ไม่มีอนาคตอันชัดเจนให้เขา ดังนั้นเหตุการณ์แบบนี้ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ สหพันธ์ควรพิจารณาตัวเองลาออกยกคณะเลย อย่าหน้าด้านอยู่ต่อ มีความอายบ้าง ความเห็นต่อมาครับ มันเป็นเพราะว่าสหพันธ์ไม่ได้เป็นที่ตัวนักเตะ ถ้าตามความคิดเห็นของข้าพเจ้า ถ้าคัดเลือกจากเหนือถึงใต้ เอาคนที่มีพรสวรรค์แขวงละสองคน มันก็จะไม่เป็นแบบนี้ แต่ว่านี่เมื่อไรก็เส้นสายเป็นใหญ่ การเห็นแก่เงินเกินไปไม่มีน้ำใจนักกีฬา ความคิดเห็นต่อมาครับ งงมาก งงกับผู้จ้างให้ล้มบอลนะ ต่อให้ไม่จ้างก็ชนะใครไม่ได้อยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันคิดว่านักกีฬาไม่รู้เรื่อง อาจจะเป็นขั้นที่ใหญ่กว่านั้น บุคคลที่สามารถล้มบอลได้ต้องสามารถประสานงานกับฝ่ายคู่แข่งได้ จึงจะสามารถล้มบอล ความเห็นต่อมาครับ ถ้าใช่จริงๆ ดีใจที่สุด เพราะผ่านมาหลายสิบปีมีเรื่องแบบนี้วนเวียนอยู่กับทีมฟุตบอลลาวไม่ขาดสาย ทั้งวงนอกวงในก็มีข่าวแบบนี้ประจำ แล้วก็ความคิดเห็นต่อมาครับ จะไปเอาอะไรกับนักเตะขนาดประธานสหพันธ์ก็เคยถูกฟีฟ่าแบนเพราะว่าฉ้อโกงพอพ้นโทษก็กลับมาทำหน้าที่อีกงงเลย ทำเหมือนหาคนได้ยากไม่ต้องคาดหวังอะไรกับวงการฟุตบอลลาวหรอกเชียร์กัมพูชาเวียดนามนู้น ความเห็นต่อมาครับ แบบนี้แหละกีฬาฟุตบอลชายทีมชาติลาวจึงไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนากับประเทศอื่นเคยเป็นแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้นถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงประชาชนลาวก็คอยเอาใจช่วยสู้ไปด้วยกันแต่ผลได้มามันไม่สมควรกับการกระทำควรแก้ไข ความคิดเห็นต่อมาครับ มันเป็นเรื่องปกติของลาวเราแล้วท่านการอัดฉีดไม่เคยมีเหมือนประเทศอื่นไปแข่งเขาก็แจกแต้มเอาเงินดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาครับ เพื่อไม่ให้ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นใครยิงประตูได้ลูกหนึ่งก็ให้รางวัลสิบล้านต่อประตูเลยเวลาแข่งขันหาผู้ให้การสนับสนุนไปเลยบริษัทที่ใหญ่เช่นบริษัทเบียร์ลาวลาวโทรคมและอื่นๆ ความเห็นต่อมาครับ เพราะว่าประเทศเราไม่มีลีกอาชีพเตะอยู่สโมสรอะไรได้ก็ได้ไม่เท่าไหร่มีบางคนก็เลยฉวยโอกาสเอาตอนนี้ไม่คิดถึงหน้าตาประเทศชาติและอนาคตของตัวเองและผลที่ตามมา ความเห็นต่อมาครับ แจ้งรายชื่อออกมาเลยให้แฟนบอลเขารู้หน่อยว่าคนขายชาติเป็นแบบไหน ความเห็นต่อมาครับ ถ้าไม่มีคนสั่งเขาเขาไม่กล้าหรอกฮ่าฮ่า ความเห็นต่อมาครับ ยิงเข้าได้สิบล้านปล่อยกองหน้าหลุดได้ร้อยล้าน ความเห็นต่อมาครับ ดูเตะทุกนัดก็รู้แล้วว่าไม่ต้องมาแถลงข่าวหรอกคนเล่นบอลเขารู้ดี ความเห็นต่อมาครับ ล้มกันทั้งทีมทั้งองค์กรนั่นละผู้ใหญ่กินงบกินเบี้ยเลี้ยงสวัสดิการต่างๆของผู้น้อยผู้น้อยไม่มีกินก็ล้มบอลกินฮ่าฮ่าฮ่า ความเห็นต่อมาครับ ทำไมไม่เอารายชื่อมาประจานพวกเห็นแก่ตัวแบบนี้ ความเห็นต่อมาครับ สหพันธ์ต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าทำมากี่ปีแล้วประเทศอื่นเขาพัฒนาประเทศเราล่ะทำไมไม่พัฒนาเหมือนเขา ลาออกเถอะให้คนที่อยากพัฒนาวงการฟุตบอลจริงๆเข้ามา ความเห็นต่อมาครับ เตะโคตรกากยังมาล้มบอลอีกสุดยอดเลย แบบนี้ไม่ควรโทษใครหรอกต่อให้โค้ชระดับโลกมาคุมก็กากเหมือนเดิม ความเห็นต่อมาครับ มีทุกสมัยสหพันธ์ควรพิจารณาตัวเองอย่าโทษแต่นักเตะ ครับนั่นก็เป็นทั้งหมดที่นำมาให้ฟังกันในวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ